ครับ สวัสดีครับ ช่อง BaiBle Channel นะครับ สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ พักหลังๆมาไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดต วุ่นวายเรื่องงานประจำนะครับ งานประจำเยอะนะครับ ไม่ว่าอะไร ทั้งเอกสารอะไรเยอะนะครับ วันนี้ก็พอมีเวลานะครับ มาตัดหญ้าให้วัวครับ อ่า วันนี้ก็ตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัดหญ้าเตรียมไว้ให้เขากินตอนเช้านะครับ หรือว่าตอนเขาที่อยู่ในคอกนะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ กินดีทานดีครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้กินบุฟเฟ่เลยนะครับ สบายสบาย อยากกินกินไป อยากนอนนอนนะครับ ตามสไตล์เขานะครับ แล้วแต่เขาจะกินหรือเขาจะจะนอนนะครับ ปล่อยเลี้ยงเลยครับนะ สบายสบายนะครับ คงไม่ตายครับ แพงโกล่าก็คงไม่ตายหรอกนะครับ เดี๋ยวจะตัดออกนะครับ ตรงไหนที่เขากัดไม่ถึงเคี้ยวไม่ถึงก็จะตัดนะครับ ตัดแล้วเอาไปไหน เอาไปให้เขากินเหมือนเดิมนะครับนะ เอาไปให้เขากินเหมือนเดิม ช่วงหน้าฝนแพงโกล่าก็สวยงามครับ สวยงาม พอมันได้น้ำนะครับ แต่อย่าปล่อยให้มันขังนะครับ ขังแล้วไม่สวย อย่าให้น้ำขัง ปล่อยให้มันไหลออก หว่านปุ๋ยลงไปนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย ตัดแล้วก็เอาเข้าคอก ไม่ได้หว่านปุ๋ยให้ให้หญ้านะครับ มันก็ยังสวย มันก็ยังงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้ ร่างกายกำยำครับ ไม่รู้อนาคตมันจะวัวถูก ช่วงนี้ราคาวัวลดลดเยอะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ พ่อค้าคนกลางก็กดราคาลง เราก็ได้ราคาต่ำลงมาอีก อย่างพ่อค้าคนกลางเขาก็จะไปขายต่ออีกทีหนึ่ง เขาก็กดราคาเราเพื่อเขาจะได้กำไรเยอะ คนที่รับภาระหนักนะครับ ในการ ในการกดราคาก็คือเกษตรกรนะครับ ที่เลี้ยงโคเนื้อนะครับ สบายสบายครับ ปล่อยเลี้ยงบรรยากาศตอนเย็นๆ หลังเลิกงาน นะครับ มีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนี่แหละครับ อ่า ห้าตัว นะ เพศผู้สอง เพศเมียสาม เพศผู้ว่าจะปล่อยอยู่นะครับ สักหนึ่งตัว นะ ปล่อยตัวนี้แหละ ตัวอยู่ข้างด้านหน้าเรานี่แหละ นะครับ จะปล่อยตัวด้านหน้าเรานี่แหละ ปล่อยออกแล้วก็เอาเพศเมียมา มา มาเลี้ยง นะครับ ปล่อยให้เขาเป็นหนุ่มอีกสักหน่อย นะครับ ปล่อยให้เขาเป็นหนุ่มอีกสักหน่อยพร้อมที่จะผสมพันธุ์ ไม่ได้ล้าง ไม่ได้อาบน้ำให้เขาเลย เนื้อตัวมอมแมมเลยครับ ครับบรรยากาศวันนี้ครับ ช่อง BaiBle Channel ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าไว้ ชมกันใหม่ นะครับ ฝากกดรับชม กดติดตาม นะครับ ช่องเล็กๆนะครับ นะไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปที่น่าสนใจเท่าไหร่ เรามีแต่ถ่ายคลิปที่ เป็นการเลี้ยงวัวแล้วก็ปลูกหญ้านะครับ เผื่อไว้เป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ